คิงบ่ฮู้จักแปรงฟันนะ ไอ้ควาย
เออ เดี๋ยวผมจะเป่าคาถา
ห้ามเหม็น
ว่าไปเลย เดี๋ยวพนมมือก่อน
เบื่อ อันนี้ก็ใช่ ยิ้ม
เออ เดี๋ยวผมเป่านะ เป่าคาถาละ เดี๋ยว เออ เดี๋ยว เออ เดี๋ยว เออ หันหน้าไป
เออ ไอ้วอกคิงบ่แปรงฟันเมื่อใดบ่ะ เหม็นไม่เหม็นง่าว วอก
เอาเลย เอาละ มา
เออ เฮ้ย ขนคิงลุก โอ้ ดู พอขนคิงงานลุกอะ แหม คิงอย่างไอ้เสม แหม ใช่กับคิงเลย เฮ้ย เออ เออ โอ้ย